เท่าไหร่
125 บาท
เมตรคูณ 10
เม็ด ละ25เม็ดละ25 บาท
ดี
แต่เดี๋ยวนี้เขาขายเม็ดละ50 บาท
แล้วจะทำยังไง
เอาเชือกผูกมัดขึ้นข้างบน
ยาวไปงั้น
เออ ใส่ขึ้นกันร้อยหมาไม่โดนเด็ก
เหรอ
ตั้งกล้องดีๆ
ทำไมต้องตั้งกล้องเอาละสวัสดีทุกคนนะ <laughs> คลิปว่ามีสาระครับ
นี่ครับวันนี้
มีสาระอยู่นิดนึง
มาสอนผูกเมี่ยงตะกรุด
เฮ็ดผมให้หมาครับหมาสองตัวนี้
เมี่ยงตะกรุดเขียน
จะใช้ใช้อยู่ละ
เฮ้ย
เอาป่ะ
ซื้อยังนี่
จะใช้มาใช้
นายชื่ออะไรนี่ เบิ่งหน้าดีๆดู เบิ่งกล้องแล้วหนาต้องดำยามากัดกัน งุงยิงงุงยิง
ผูกจากตั้งสีได้หนิวะ สีตัวตั้ง
โอ้ยหมดไปยังก็ว่า
แบบไม้เนี่ยจับกันได้เลย
<laughs> จะมดมาทำไม ให้ตายสิ อยู่ซื่อๆ
แปลว่าอยู่เฉยๆนะ
ใช่ อยู่ซื่อๆ
อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ เงี้ยวหมิ้นเหรอหมาพวกนี้มัน ไอ้
เตรียมตัวพร้อม
เห็นมา ผูกไปกันผูกไว้แน่นๆ ผูกแน่นๆกัน แล้วก็พับหัวเข้าไป
เออทำเหมือนที่ลุงทำเลยเว้ยลุงก็สอนผมทำอย่างนี้แต่ผมก็งงอยู่
ห้ามดึงก็บ่หลุด
ใช่ เดี๋ยวผมโง่ไงผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
<laughs> ผูกไว้หลายๆอัน หลายๆทางกันผูกไปเบิดทุกทางกันตดทำไม
เออเท่อะ
โอ้ย
ไอ้เด็กน้อยไอ้ลูกพี่ชายว่าเออเห็นในคลิปพี่สามอยู่
ผู้ใดก่อน
อยู่บังไฟกันนะ
ผู้ใดก่อน
ยิ้มหน่อย
เออ
โอ้ <laughs> โอ้ย FC หลายเด้
ผมว่าเดี๋ยว สิ้นเดือนเดี๋ยวพาไปจุดรอพี่สามกำจระเข้ก่อน
นี่การว่ากัดตัวไหนไพ่กินเลี้ยงเรามัน
ว่างแล้ว
ก็บ่ตัดมาเห็นครบสุเส้นกูว่า
พี่ก็ตัดดิพี่ว่างอ่ะผมจะมัดเอง
ไอ้นี่
ผมทำเป็นละ เมื่อกี้ที่พี่สอนผมอะ
ดีแล้ว ทำไป วิชาเข้าค่ายไม่มีเลย
ไม่มีมันเรียนไม่จบ
ดีแล้ว
จบป.6 ได้แต่เดินทางไกลไปนั่งกินขนมเส้นใน
เหยียบต้องใส่แตกเลย
เดี๋ยวตองตัว
มันออกมาจากตัว
สอง
สอง
ตัวยังไงคือออกหน่อยหรือเปล่า มันมาไอ้ตัวทอมปั่นคือออกเป็นรอย
ออกไหล
ตาย ดีแล้วพี่ ยาวเกินไปไหม
เดี๋ยวเขาตัดออกกันเลย
เพี้ยไปรถ อะไรให้มัดนะ
มัดใจใครได้มั่ง
เอาเสร็จเดียวกัน
เอาหมอนี่นะ
นั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้วเหี่ยวด้วย
เห็นเปียกไปหัวกูเด้อ
เออเหี่ยวเลยครับ
แต่หมาปัญหานี่แม่งอ้วนเนาะ ปลูกไฟ
หมากระดูกใหญ่หมามุน
เหี้ยกินหางมันจิวะครับ เหี้ยกินหางมันจิวะ
มีแต่หน่อยแต่ บัวดอก
น้ำจิ
มันเปียกมัน
เฮ้ย เหี้ยมีอยู่สาม มันก็มีเหี้ยวะกูต้องดำเดี๋ยว
มันสิมีแต่หน่อยปะนั้น
เนี่ยมันแบบตัวเนี้ย เนี่ย
มันเป็นแผล เป็นแผลมันได้เป็น
มันต่างกัน
มัดครับมัดเออเห็นไหม
ว่าพี่นั่งเล่นอยู่นู่นนะดีละ
ไม่ สองตัวมานี่ ขามานี่ห้อง
เอาจับใส่กรงมันไปประหารถ่วงลงน้ำ
เออดึงดึง
ครับเหนียว
ดึงดึง
เออหลังคาบ้านนู่นนะ
ดึงไป
ทำให้มันจับเสื้อ
ดึงเข้า เออดี อะไร
เอามาไหนวะ
ต้องการอะไร มันก็ตำเสานี่ตัว
ฮะ ไม่เราก็ขยับไปก็ได้
นั่นเสานั่นพอดีเออเสานั่นพอดี บ่เสานี่ไหม
นี่
เออ เสาไหมเสาหูจักเสาบ่ เออเสามันอย่าไปผูกสูงเลย
แล้วเวลาผมเดินขึ้นเนี่ย
ก็หมอบสิหมอบสิเพื่อหมาทำได้ไหม คือบ่ดึงเข้าไปสุดๆพอทางนี้มันจะย่อนเด่นเห็นผูก เห็นบ่เห็นบ่มันย่อนเด่นมันย่อนเด่น เออดึงเข้าไป พอเออดึงตึงๆเลยมัน มัดเลย มัดใส่ตรงนี้ครับ เออ
ซ้ายกูทำไมมันลำบาก
เอาผลเนี่ยเนอะตกนี่
เป๊ะ ได้แค่นั้นใช่ไหมฝั่งนั้น
มันก็ตึงนะ
มันไม่ตึง ตึงไว้อีกเลยปะ เนี่ยผูกกับเสานี่เลยได้ไหม
เนี่ย เดี๋ยว
ตะปูเขียนตะปูเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงผมมัดนี่ก่อน พี่ปีเตอร์แบบนี้ได้ไหมครับ ผมว่ามันก็เด้งดีนะ
เข้มจริง
ลูกไม่มีครับว่า
ไม่รู้สึกลอง
เหมือนฝั่งนั้นมันจะสูงเกินไปไหม
งานเหรอ
ไม่ยากหรอกพี่ตึง
งานเหมือนกลางไปเลย
นี่ต้องยกตัวนี้ขึ้น ถ้าเกิดทำนี่หรอปะ
แค่นั้นแล้วให้หมา
แดดมันก็บ่
เสร็จแล้วแค่นี้แหละ
เหรอแค่นี้เหรอ เสร็จแล้ว น้องหมามันเห็นยังไง ออกมา เอออ่าง เหรียญน้ำพอไหม
อากุซี่
อยากกุชชี่
หมาขี้ขา
ยังต่อปะ
แบบผมยิ่งขอดำที่เดียว ตาดำยังไง
ยังต่อ
ตัวปูสองบัง
บอกราคาดู
ครับ
7,000 บาท
โปรโมทขายดู
ปูซ้อมมั้ง
สนใจติดต่อได้ที่ Facebook Nickname ตัวละ 7,000 บาท
หมาพันธุ์อะไรครับ
เกรดเด่นครับ ดูต้น
ไม่อัพได้ไหม
ดูตีนครับ ปิดครับ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บายบายสวัสดีครับ